การปรุงอาหารให้อร่อยนั้นหากมีเครื่องปรุงรสที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพและใส่ใจสุขภาพด้วยแล้วแล้วก็จะยิ่งทำให้คุณได้รับประโยชน์จากอาหารที่ปรุงไปแบบเต็มๆค่ะ อย่างผงกระเทียมของยี่ห้อนี้มาในถุงซิปล็อกและไม่ผสมสารเจือปนที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพไม่ว่าจะทำเมนูไหนก็อร่อยแถมยังให้กลิ่นหอมที่ไม่ต่างจากกระเทียมสดจะทำเมนูผัดหมักอบยำหรือย่างก็ให้ความฟินไม่แพ้กันแนะนำให้เก็บไว้ในตู้เย็นจะช่วยคงสภาพของผงกระเทียมให้ไม่จับตัวกันเป็นก้อนค่ะ ถึงเวลาที่ต้องเข้าครัวทำอาหารและจะต้องจัดเตรียมวัตถุดิบโดยเฉพาะกระเทียมสำหรับบางคนอาจจะไม่ชอบเวลาที่ต้องปอกเปลือกถ้าอย่างนั้นลองเปลี่ยนมาเป็นผงกระเทียมผสมเกลือจะนำมาหมักเนื้อสัตว์หรือจะเนรมิตทำเมนูอร่อยๆเช่นหมูหมักผงกระเทียมเบอร์เกอร์เนื้อหรือจะเป็นเมนูอาหารเช่นสปาเกตตี้มันฝรั่งทอดและขนมปังปิ้งหน้ากระเทียมก็ให้รสชาติที่เค็มแต่กลมกล่อมพร้อมมีกลิ่นหอมกระจายของกระเทียมมาช่วยเสริมรสชาติของอาหารให้อร่อยจนต้องยกนิ้วค่ะ หากจะหาผงกระเทียมขนาดพอเหมาะที่ไม่มากหรือน้อยจนเกินไปต้องยี่ห้อนี้ค่ะด้วยการผลิตที่ใส่ใจในทุกรายละเอียดจึงได้ผงกระเทียมเนื้อเนียนละเอียดบรรจุอยู่ในถุงซิปล็อกอย่างแน่นหนาและช่วยดับกลิ่นคาวจากเนื้อสัตว์ต่างๆได้ดีเยี่ยม เหมาะสำหรับประกอบอาหารประเภทผัดย่างหมักอบหรือจะทำเมนูอาหารฝรั่งก็ได้ค่ะ นอกจากนี้จะโรยในน้ำซุปหรืออาหารที่เพิ่งปรุงเสร็จก็ช่วยเพิ่มกลิ่นของอาหารให้หอมและชวนให้เจริญอาหาร จนไม่สามารถวางช้อนได้เลย เพราะการทำอาหารในแต่ละครั้งต้องใช้กระเทียมหลายหัวจนบางครั้งก็ไม่มีเวลาปอกหรือโขลกถ้าอย่างนั้นลองมาใช้ผงกระเทียมยี่ห้อนี้ที่ผ่านการเลือกจนได้กระเทียมที่มีคุณภาพนำมาตากให้แห้งแล้วบดจนเป็นผงละเอียดโดยไม่สูญเสียกลิ่นอันเป็นเอกลักษณ์ของกระเทียมไปไม่ว่าจะปรุงอาหารเช่นเมนูต้มทอดน้ำพริกและผัดก็ได้กลิ่นหอมหรือจะหมักในเนื้อสัตว์ก็ช่วยให้กลิ่นคาวหายไปแถมไม่ผสมแป้งเกลือหรือสารกันบูดปลอดภัยกับสุขภาพอย่างนี้ต้องซื้อมาตุนเลยค่ะ ถ้าการจัดเตรียมอาหารมีแต่ความยุ่งยากลองลดขั้นตอนเปลี่ยนมาใช้วัตถุดิบสำเร็จรูปที่มาจากธรรมชาติไม่มีสารอันตรายอย่างผงกระเทียมจากยี่ห้อนี้กันดูสิคะเพราะไม่ใส่แป้งสีผสมอาหารหรือการแต่งกลิ่นสังเคราะห์เลียนแบบกลิ่นของกระเทียมบรรจุอยู่ในกระปุกแก้วที่แข็งแรง เหมาะกับการปรุงอาหารประเภททอดผัดหมักย่างและอบ อีกทั้งยังสามารถนำมาเจียวในน้ำมันสำหรับใช้โรยบนอาหารเช่นก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปหรือแกงจืดเพื่อช่วยให้มีกลิ่นหอมติดจมูกค่ะ สำหรับใครที่นานๆที่จะมีเวลาปรุงอาหารขอแนะนำให้ลองผงกระเทียมยี่ห้อนี้กันค่ะด้วยปริมาณแค่ห้าสิบกรัมบรรจุอยู่ในกระปุกพลาสติกที่สีละมาอย่างดีซึ่งเหมาะมากกับการปรุงอาหารในปริมาณที่น้อยหรือทำอาหารรับประทานคนเดียวด้วยผงกระเทียมที่ตากจนแห้งร่วนพร้อมปรุงในอาหารสามารถใส่ลงในอาหารได้หลายประเภทเช่นนึ่งต้มตุ๋นหมักอบย่างหรือทอดอีกทั้งเด็กอายุหกปีขึ้นไปก็รับประทานได้ เรียกได้ว่าอิ่มหนำสำราญในกระปุกเดียวโดยไม่ต้องใช้กระเทียมสดก็ฟินและอิ่มได้ค่ะ การแพ้อาหารในบางคนอาจทำให้เกิดอาการผื่นขึ้นตามตัว หรือบางรายมีอาการท้องเสีย ซึ่งสาเหตุนี้เกิดจากการแพ้กลูเตนนั่นเองค่ะ โดยผงกระเทียมของยี่ห้อนี้นำเข้าจากสเปน ปราศจากกลูเตนและมีการผสมเกลือให้รสเค็มเล็กน้อย แต่ยังคงกลิ่นหอมของกระเทียมไว้ เมื่อเปิดใช้งานก็จะได้กลิ่นกระเทียมแตะจมูกทันที สามารถใช้ปรุงอาหารหรือเบเกอรี่ ขวดสามารถจับใช้งานได้อย่างสะดวก พร้อมมีฝาเปิดปิดมาให้เพื่อช่วยให้คุณปรุงอาหารได้อย่างมืออาชีพค่ะ บางคนไม่อยากซื้อผงกระเทียมในปริมาณที่มาก แต่อยากจะทดลองรสชาติของผงกระเทียมกันเสียก่อน เพื่อจะได้ตัดสินใจว่าควรจะซื้อยี่ห้อนั้นต่อไปหรือไม่ สำหรับผงกระเทียมของยี่ห้อนี้มาในปริมาณ ห้า กรัม เหมาะสำหรับคนที่อยากจะทดลองรสชาติและไม่ค่อยทำอาหาร อีกทั้งปราศจากสารกันเสียรวมถึงเด็กอายุ หก เดือนขึ้นไปก็สามารถบริโภคได้ จะผสมใส่ในข้าวต้มน้ำซุปหรือเมนูอื่นๆก็เลิศ แต่เนื่องจากไม่ได้ใส่สารกันเสีย หลังเปิดใช้ควรบริโภคให้หมดภายในหนึ่งสัปดาห์ค่ะ เมื่อต้องทำอาหารเช่นแกงจืดเต้าหู้กุ้งอบวุ้นเส้นหรือซุปไก่ตุ๋นสมุนไพร อาจจะต้องใช้กระเทียมในปริมาณที่เยอะพอสมควร แต่ปัญหานี้จะหมดไปเพียงใช้ผงกระเทียมค่ะ ซึ่งผงกระเทียมยี่ห้อนี้บดเป็นเกล็ดเล็กมีสีเหลืองอ่อนธรรมชาติปราศจากการปรุงแต่งสีหรือการปรุงรสใดๆนอกจากนี้จะปรุงในเมนูอาหารทอดอบยำผัดและย่างก็ได้ด้วยขนาดที่เล็กจึงเหมาะพกพาไปทำอาหารข้างนอกได้ แต่ด้วยปากของกระปุกที่แคบ แนะนำให้ใช้ช้อนกาแฟเล็กตักผงกระเทียมกันนะคะ บรรจุภัณฑ์ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาในการใช้งาน หากหยิบจับไม่สะดวกก็อาจร่วงตกพื้นได้ง่าย ผงกระเทียมยี่ห้อนี้มาในรูปแบบขวด เพราะมีฝาปิดแบบเกลียวทำให้หยิบจับสะดวกเวลาปรุงอาหาร ด้วยการปรุงรสชาติที่เข้มข้นจัดจ้านและให้กลิ่นหอมจากเครื่องเทศแบบจัดเต็ม จึงเหมาะกับอาหารเมนูทอดผัดอบหรือจะโรยบนขนมปังแล้วนำไปปิ้งก็อร่อย โดยจะช่วยเพิ่มรสชาติให้มีมิติมากขึ้น แต่เนื่องจากมีการปรุงรสจากเครื่องปรุงอื่นๆ จึงไม่เหมาะกับผู้ที่ชอบทำอาหารสุขภาพค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด